สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องสวนทุเรียนลูกหมีนะครับ วันนี้ ก็สวนทุเรียนลูกหมีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำทุเรียนอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆทำมันสำปะหลังด้วยนะครับ ตอนนี้ราคามันก็ ดีนะครับ ดีเลย3 บาทเนาะ อันนี้ก็ จะมาอัปเดตแปลงมันนะครับ ที่ว่าสวน ที่ตัวผมเองอะ่ะ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ตามโปรแกรมนะครับ ฉีดฮอร์โมนตั้งแต่ ปลูกนะครับ จนถึงอายุ 6 เดือนนะครับ ก็ ถามว่า ตอบโจทย์นะครับปีนี้มันสำปะหลัง นี่ครับ หัวแบบ นี่นะครับ ตอนนี้ วัดดูแล้วนะครับ ที่ขุดออกไปเนี่ย ใช้พื้นที่2 ไร่นะครับ เพื่อนๆ ออกไปแล้ว4เทรลเลอร์เทรลเลอร์แล้วประมาณ6 ตันนะครับ ก็ เท่าไหร่อ่ะ24 ตันนะครับ ประมาณเอานะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ยัง ขุดไม่หมดทั้งแปลง เราก็เลยยังพูดแบบภาพรวมไม่ได้นะครับว่า เฉลี่ยแล้ว10 ไร่นี้มันจะได้ตกไร่ละกี่ตันนะครับ แต่ผมมาวัดคร่าวๆดูนะครับ ตรงนี้ กู้ออกไป2 ไร่แล้ว เนี่ย ได้4เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์แล้วประมาณ6 ตันครับ ก็ ใจความของวันนี้นะเพื่อนๆ ก็อยากเอา ความรู้ครับดีๆมาฝากเพื่อนนะครับ ไม่มีปุ๋ยวิเศษอะไรนะครับเพื่อนๆที่ทำให้มันหัวใหญ่ได้ขนาดนี้ แต่ว่ามันแปลงนี้คือมันน้ำหยดนะครับเพื่อนมันน้ำหยด ครับ คือที่อื่นได้ไร่ละเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่นะครับอำเภอเทพสถิตอยู่บ้านไร่ที่นี่นะครับ คือทำมันน้ำหยดเนี่ย มันก็จะได้อยู่ประมาณ7 ตันนะครับ6 ตัน7 ตัน นะครับ แต่ปีนี้นะครับ เท่าที่ลองขุดดูแล้วนะครับ มันตอบโจทย์มากๆ หัวมันดีนะครับ มันก็เชื่อมโยงไปนะครับเพื่อนๆกับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางดินนะครับ ทางดินนะครับ ก็รองพื้นด้วย ขี้ไก่แกบเหมือนเดิม รองพื้นด้วยขี้ไก่แกบไถผันสามนะครับ แล้วก็ไถแปรยกร่องปลูกนะครับ หยดน้ำ หยดน้ำให้ตลอดนะครับ หน้าแล้ง แล้วก็ปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบทุก 15 วัน นะครับ ฉีดจนเข้าฉีดไม่ได้นะครับ แปลงนี้ ก็ปุ๋ยทางใบก็เน้น ผมจะเน้นเป็นสะสมอาหารนะครับ ผมก็คนปลูกทุเรียนเนาะ ผมก็จะสะสมอาหารช่วงแรกก็ให้ต้นมัน สมบูรณ์นะครับ ให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนนะครับ คือเรียกรากเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ช่วงแรก ให้ต้นสมบูรณ์ พอสมบูรณ์แล้วก็ เคลื่อนย้ายน้ำตาลนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนทุเรียนเลยนะครับ ฉีดเหมือนทุเรียนเลยนะครับ ผมไม่ได้ขายปุ๋ยขายยานะเพื่อนๆ อันนี้ผมทำได้จริงนะครับ ผมกล้าพูด นี่เลยครับ ผลงานผม นี่นะครับ ผมกล้าพูดนะเพื่อนๆว่าผมฉีด อย่างนี้ ฉีดสะสมอาหารนะครับ ก็เป็นพวก สูตรเสมอนะเพื่อน ฉีดสูตรเสมอ นะครับ พอมันได้อายุ สัก เท่าไหร่อ่ะ4 เดือนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเคลื่อนย้ายน้ำตาลนะครับ ก็ เป็นพวก หน้าต่ำกลางท้ายสูงเนี่ยนะครับ ก็ฉีดอยู่แค่นี้ทำง่ายกับทุเรียนเลยครับ แล้วก็ มีสารป้องกันแมลงนะครับ สารป้องกันแมลงกำจัดเชื้อรานะครับ ฉีดเหมือนทุเรียนเลย นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ จนถึงวันนี้ครับวันขุด ผลที่ได้คือ พอใจมากๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ มาฝากนะครับ ผลงานของผมนะครับ สิ่งที่ผมได้ทำลงไปนะครับ มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับ ผมก็เลยเอามา เล่าสู่เพื่อนฟังแล้วมาบอกต่อนะครับเผื่อเพื่อนไปต่อยอดได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวนทุเรียนลูกหมีคุยเรื่องมันสำปะหลัง ครับอ๋อลืมบอกมานะครับเพื่อนอันนี้เป็นพัน89นะครับ สนใจท่อนพันก็ สอบถามเข้ามานะครับ เพราะว่าก็พอมีอยู่นะครับ เผื่อเอาไปแบ่งกันขยายพันธุ์นะเพื่อนๆ เอาละครับ อันนี้ก็มา ลองมาถามนะครับ คน เกษตรกรนะครับที่ทำมันเนาะ ว่าผลนะครับ ปีที่แล้วกับปีนี้หัวมันเป็นไงบ้างครับนุช
ปีที่แล้วกับปีนี้ผิดกันคนละเรื่องเลยครับ ปีที่แล้วได้ไร่ละ4 ตัน ปีนี้ตกไร่ละ8 ตันกว่าเกือบ9 ตัน
เป็นที่น่าพอใจเนาะ
พอใจครับ
ครับ ก็ อยากจะฝากอะไรถึงคนทำมันสำปะหลังไหมครับลุงรุด ว่าให้ดูแลดีๆ หรือว่าให้ยังไง ลองพูดสิ
ศึกษา ให้ศึกษา
ให้ศึกษาหาข้อมูลหน่อยเนาะ
ข้อมูลหน่อย
ครับ เพราะว่าเราทำมันจะได้ไม่ต้องเสียปีเนาะ
ใช่
ทำก็ทำให้มันเต็มที่
ทำให้มันคุ้ม มันจะได้ไม่เสียเดือนเสียปีเรา
ถือว่าพอใจเนาะลุงรุด
ครับ ครับ ครับ
ปีหน้าเอาใหม่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
เอาครับ เอาให้ได้ไร่ละ 15 ตันให้ได้
อ้าว โอเคครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้สวนทุเรียนลูกหมีกับลุงรุดก็ขอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ